สวัสดีครับก็พบกับป๋าดาก Official อีกวันหนึ่งนะครับในไลฟ์สไตล์ที่สบายสบาย นะครับ เป็นไลฟ์สไตล์ของวันหยุดสบายสบายวันนี้ก็ จะพา เพื่อนๆพาน้องพาเพื่อน พาน้องพานุ่งนะครับ พาลูกพาหลาน มาดูพระสองพระอีกนั่นแหละ กำลังนึกอยากจะเป็นเซียนกับเขาแต่ไม่รู้จะได้เป็นหรือเปล่า เพราะว่าดูตัวเองทีไรก็ยังงงก็ยังสับสนอยู่ <laughs> เพราะว่าไม่มีอะไรจะ ส่งไปให้ใครดูให้เนาะ เนี่ยนะครับ ที่ให้ดูไปตั้งแต่ คลิปที่แล้ว ก็ยังค้างคาใจอยู่ จนคลิปนี้นะครับก็ยังค้างคาใจอยู่ว่า ถ้าเราดู เราไม่เข้าข้างตัวเองนะแบบไม่เข้าข้างตัวเอง มันก็ว่ามันเหมือนของเขาอยู่นะ หรือว่าเราเข้าข้างตัวเองเกินไป เราจะไปให้ใครดูให้ เราก็ ไม่กล้าไป กลัวเขาว่านู่นนี่นั่นก็ อย่างว่าแหละ หน้ามันค่อนข้างบางหน่อยนึง นะครับหน้าค่อนข้างบางหน่อยนึง ก็เหมือนองค์นี้ก็เหมือนกับที่เป็น หลวงพ่อโสธรสองหน้าที่มีห่วงตรงด้านนี้นะครับ เราส่องดูเราก็ว่าของเราก็มีรัศมีอยู่นะมีอะไรโน่นนี่นั่นบทเหมือนกันทุกอย่าง รอยตรงรอยตัด ตรงด้าน นี่ก็ หรือยังไงนะ นี่แหละครับคือ โสธรสองหน้า อะไร57 5 6 7 5 6เดี๋ยวก่อนลองดูใหม่ก่อนจำไม่แม่น3 4 5 5 7 5 7ที่เขาว่ากันนะครับ57 57ที่ นะครับ57 57นะครับที่เขาว่ากัน3 3 6 7และ3 3 7นะครับ ที่เขาบอกว่า57 57อันนี้ก็ยังค้างคาใจอยู่ไม่หายไม่ลืมเลือนไม่เกลือนจากใจไปเลย นะครับ น่าจะต้องเอาไปแห่ นะครับน่าจะต้องเอาไปแห่ นะครับอันนี้เอามาปรารภให้ฟังเฉยๆว่า ยังเป็นอะไรที่ยังค้างคาใจอยู่ระหว่าง โสธรสองหน้าแล้วก็ หลวงพ่อเงินนะครับที่ยังค้างคาใจอยู่ นะครับที่ยังค้างคาใจอยู่ มีอะไรจะให้ดูหน่อยนึงนะครับผมว่าคิดว่า หลายท่านอาจจะไม่เคยเห็น เป็น ตะกรุด เอ้ยไม่ใช่ ลูกปัด มงคลของหลวงพ่อ เป็นผงวิเศษของหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่นะครับเป็นผงวิเศษหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ใช้มา ขึ้นคราบ สีขาว นะครับเพราะว่าผ่านการใช้มาโดนเหงื่อโดนอะไรมานะครับ ได้มาเนื่องใน โอกาส อะไร ที่ ดินแดงหลายปีแล้วล่ะ แม่บ้านเขาไปแย่งมาให้ เป็นของหลวงพ่อพิมพ์เป็นผงวิเศษเป็นผงของหลวงปู่ทิมนะครับ ผสมกับมวลสารของหลวงพ่อ อะไรนะที่อยู่อุบลราชธานีนะครับมวลสาร อันนี้ก็จะเป็น ตรา ฝังตะกรุดข้างในครับเป็นตรานี่อยู่เห็น นะครับนี่ อันนี้ก็ เป็นสิ่งของที่ค่อน คิดว่ามีไม่กี่คนหรอก นะครับมีไม่กี่คน คิดว่ามีไม่กี่คนที่จะได้มานะครับอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเก่าพอสมควรแล้ว นะครับเอามาให้ดูเป็นขวัญตานะครับเป็นผงวิเศษของหลวงปู่ทิม ระยองแล้วก็ หลวงปู่ อะไรจำไม่ได้แล้วที่อุบลราชธานีที่ดังๆจำไม่ได้ปู่อะไรจำไม่ได้แล้วนะครับ ท่านแจกในพิธี อะไรของหลวงปู่ทิมที่ดินแดงเมื่อหลายปีก่อน จำพิธีไม่ได้นะครับ สวยงามมาก เอามาให้ชมเป็นขวัญตา นะครับมาชมเป็นขวัญตา นี่แขวนไว้นี่ก่อน เดี๋ยวทับแต่เสียดายของนะครับ อะไรอีกล่ะ เราจะดูอะไรกันอีก อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้าเดิมเหมือนกันเลยครับแต่ว่า รุ่นนี้สร้างขึ้นมาใหม่นะครับที่สร้างขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็มีวงแหวนเหมือนกันแต่ว่า อันนี้สร้างมาใหม่นะครับมีตอกโค้ดด้วยนะครับ3738นะครับมีตอกโค้ดด้วย เป็นหลวงพ่อทอดโสธรสองหน้าสร้างขึ้นมาใหม่นะครับย้อนยุคขึ้นมาใหม่ สร้างย้อนยุคขึ้นมาใหม่นี่แหละ ลักษณะคล้ายๆกัน นะครับแต่ว่าเนื้อพระ เนื้อทองแดงอันนี้เนื้อเก่ากว่านะครับเนื้อเก่ากว่า แต่อันนี้เป็นเนื้อกไหลทองครับ เป็นเนื้อกไหลทอง อันนี้กี่เท่าไหร่เนี่ย3 5 3 6 7ก็นี้ก็57 57เหมือนกันครับ57 57เหมือนกันแต่ว่า เป็นพระใหม่57 57เหมือนกันแต่ว่าเป็นพระใหม่ นะครับเป็นพระใหม่ ด้านหลังนี่ต้นตรงตูดเนี่ยตรงฐานเนี่ยอุดผง ไม่ใช่กริ่งนะครับ ไม่ใช่กริ่งนะ อุดผงวิเศษ นะครับเนี่ยอุดผงวิเศษแล้วก็ จะมีหมายเลข number อยู่ตรงนี้ นะครับหมายเลข run number เอาองค์นี้ก็ มีต่อโค้ดเรียบร้อยนะครับมีต่อโค้ดเรียบร้อย ก็ถือว่าเป็นพระใหม่ที่สมควรแก่การที่จะเก็บไว้นะครับ3738นะครับโอ้โหงวดนี้น่าจะซื้อจังไว้738เนี่ย หรือมันออกไปแล้วออกหรือยังครับพี่น้อง738ออกหรือยังยังไม่ออกใช่ไหมน่าสนใจอยู่นะเนี่ย3738นะครับเลขใต้ฐานนี่ของหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโสธรหลวงพ่อมหาชน นะครับเป็นหลวงพ่อมหาชน ก็สวยงามตามท้องเรื่องนะครับสวยงาม มาพร้อมกล่องนะครับพี่น้อง มีกล่อง รุ่นพรหลวงพ่อ ร่วมกับจังหวัดฉะเชิงเทราสร้างนะครับ อันนี้ก็ เป็นเหรียญ ใหม่เหรียญหนึ่งของ หลวงพ่อโสธรที่น่าเก็บนะครับที่น่าเก็บไว้นะครับที่น่าเก็บ นะครับ วันนี้เราก็ มีเรื่องเล็กๆน้อยๆมาพูดจาปราศัยกันนะครับ มาอุปราปราศัยกัน นะ มันก็จะมีของเก่ามั่งของใหม่มั่งนะครับปะปนกันไป เก่าก็ ไม่แน่ใจว่า เก่าแท้เก่าเทียม นะครับเก่าแท้เก่าเทียมไม่แน่ใจ อันนี้ก็ รอวันพิสูจน์ว่าแท้เทียมอย่างไรอันนี้ต้องรอวันพิสูจน์นะครับ ต้องรอวันพิสูจน์เท่านั้นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็พบกันแค่สัก9 นาทีก็พอนะครับ เดี๋ยว ก็จะ ส่องพระ ต่อไปนะครับดูพระไปสักน้อย แล้วค่อยพักผ่อนกันนะครับวันหยุดนะครับ โอเคครับสำหรับใครที่เข้ามาในชมในคลิปนี้ก็ มีความสุขความเจริญพักผ่อนนะครับเสาร์อาทิตย์ก็หยุดพักผ่อนนะฮะพักผ่อนร่างกาย วันจันทร์สู้งานกันใหม่พวกเรานะครับ ทำมาหากิน รับจ้างก็อย่างนี้นะครับที่ยังมีงานทำอยู่ก็ ดีไป สำหรับใครที่ตกงานก็สู้ๆนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามาชมในคลิปป๋าดาก Official ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับสวัสดีครับผม